ไม่แน่ใจว่าน้ำเยอะไปไหมคะ
วินาทีนี้นะครับมองว่าการลงทุนต่างๆนะครับมีความเสี่ยงเสมอ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ หรือเศรษฐกิจรอบข้างมีความเสี่ยงที่เราไม่สามารถควบคุมได้ สิ่งที่เราสามารถควบคุมได้จากวินัยของตัวเอง คือการเทรด Forex ความเสี่ยงเราควบคุมด้วยวินัย และปัจจัยที่คุมความเสี่ยงของเราคือปลายนิ้วเราเท่านั้นสำหรับท่านที่สนใจทักแชท inbox เข้ามานะครับ แจ้งชื่อเบอร์โทรหรือ Line ID เพื่อที่จะสำรองที่นั่งสำหรับท่านที่สนใจครับ วิธีการเทรด Forex สิ่งที่ต้องรู้นะครับ 1. ต้องศึกษาความรู้รอบตัวเรื่องเศรษฐกิจบ้านเมือง เศรษฐกิจที่เราจะไปเทรดคู่เงินนั้นๆ ถ้าเทรดคู่สกุลเงินของประเทศ 2 ประเทศ เราก็ต้องศึกษาทั้ง 2 ประเทศ ว่าประเทศนั้นเศรษฐกิจเป็นอย่างไร จะเปิดออเดอร์ buy เปิดออเดอร์ sell 2. คุณต้องมาศึกษาเรื่องกราฟจะขึ้นหรือจะลงมอง pattern แบบไหนอย่างไร ข้อที่ 3 ที่นะครับคือจิตวิทยาการเทรดว่าณเวลานั้นๆ คนทั่วไปเขาคิดอะไรอยู่กับคู่สกุลเงินนั้นๆ มันคือจิตวิทยาการเทรดแบบหนึ่งนะครับสำหรับท่านที่สนใจทักแชท inbox เข้ามานะครับ แจ้งชื่อเบอร์โทรหรือ Line ID เพื่อที่จะสำรองที่นั่งสำหรับท่านที่สนใจครับ วิธีการเทรด Forex สิ่งที่ต้องรู้นะครับ 1. ต้องศึกษาความรู้รอบตัวเรื่องเศรษฐกิจบ้านเมือง เศรษฐกิจที่เราจะไปเทรดคู่เงินนั้นๆ ถ้าเทรดคู่สกุลเงินของประเทศ 2 ประเทศ เราก็ต้องศึกษาทั้ง 2 ประเทศว่าคือ FitAcademy ท่านเสมอ สิ่งที่ 2 เครื่องมือที่ดีท่านเสมอ สิ่งที่ 2 เครื่องมือที่ดีคือ Good Market พร้อมให้ท่านใช้ได้ทุกเมื่อ วันนี้อยากฝากไว้แค่นี้นะครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ Forex มีสินค้ามากมายให้เราสามารถเลือกเทรดและสรรหาความรู้เข้าตัวเอง และเลือกเทรดคู่สกุลเงินนั้นๆ หรือสินค้าโภคภัณฑ์นั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นอัตราแลกเปลี่ยนของคู่เงิน สินค้าอาหาร หรือจะเป็นโลหะเงินหรือทอง เป็นน้ำมันอัตราของการขึ้นลงตลาดหุ้นสหรัฐมีมากมายให้เราเลือกสรรเพียงแค่เราหาความรู้ใส่ตัวเท่านั้น เราก็สามารถทำกำไรกับสิ่งเหล่านี้ได้แล้วครับ Forex คืออัตราแลกเปลี่ยน Forex Foreign Exchange Exchange คือแลกเปลี่ยนเพียงเราเก็งกำไรว่าทิศทางของคู่สกุลเงินนั้นๆหรือสินค้าโภคภัณฑ์นั้นๆ ถ้าเรามองว่าเป็นเทรนขาขึ้นเรา buy เข้าไปนะครับ เราก็ได้กำไรแล้ว ถ้าเรามองว่าสินค้านั้นเป็นทิศทางขาลง เราก็เปิดออเดอร์ sell เข้าไป เราก็ได้กำไรแล้วครับ เพียงแค่เราต้องศึกษาความรู้เข้าตัวยิ่งเยอะยิ่งสามารถทำกำไรได้ง่าย